สวัสดีครับวันนี้เรามาทานเอจิบัง หมี่เย็น ที่ร้าน เอจิบังร้อยเอ็ดสาขาร้อยเอ็ดเขาเพิ่งเปิดนะฮะเมื่อเดือนธันวาคมนี้เอง วันนี้เราก็มาสั่งไอ้ หมี่เย็นนะครับ ชุดหนึ่งแล้วก็น้ำฝรั่ง ช่วงเที่ยง ก็ ไม่รู้จะทานอะไรดีก็เอาเป็นว่าทานหมี่เย็นก็แล้วกัน
อร่อยไหมคะน้ำฝรั่ง
หวานชื่นใจเปรี้ยวๆหวานๆ แต่ราคาในยุคนี้ก็ เผ็ด
บรรยากาศรอบนอกโรบินสัน สาขาร้อยเอ็ด วันนี้ฝนตกนะคะ เพิ่งหยุดไป
อันนี้คือ หมี่เย็น มันก็มี ต้นหอม ไอ้นี่อะไร
ชูชิ
ชูชิ ไชเท้า ใช่ไหมผักกาดหัวผักกาด
ใช่
อันนี้ก็น้ำซอส วิธีทาน ให้อร่อย เราก็เอาตัวเนี้ยใส่เข้าไป ใส่เข้าไป
ใส่ให้หมด
ใส่ให้หมด ไม่ให้เหลือ อันนี้อันตราย
<laughs>
กินแล้วขึ้นสมอง แล้วก็คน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  อ่าคน ถ้ากินเป็น เป็นนั่นหน่อยสู้ไม่ไหว มันแรงมาก ขึ้นสมอง คนให้ได้ที่ ชุดนี้ก็ มีหมี่เย็นนะ มีหมี่เย็นแล้วก็มี
มาแล้วเกี๊ยว
มีหมี่เย็นนะ นะฮะ แล้วก็มีเกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่า หกอัน อันนี้เราก็กินกันแบบไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ อันนี้ก็คือ น้ำมันงากับพริก พริกขั่วเนาะ โอเค ถ้าเราชอบ ก็ใส่ เขาเรียกอะไรนะ
ซอสเปรี้ยว
ซอสพริก
ซอสเปรี้ยว
ซอสเปรี้ยว นิดหนึ่ง ผสมผสม อ่ะ หาตังมาละโอ้ไม่ใช่ <laughs> ดูดิรอเป็นตัน <laughs>
อันนี้คือหนึ่งชุด
นี่ นี่หนึ่งชุดหนึ่งชุดนี้ก็ราคาร้อยเจ็ดสิบบาท
น้ำต่างหาก
น้ำต่างหาก นี่ฮะชุดนี้ร้อยเจ็ดสิบบาท ในยุคเศรษฐกิจค่าแรงขั้นต่ำสามร้อย นี่เราสองคนก็หกร้อย <laughs> ก็ หารกันก็แล้วกัน <laughs> ก็อย่างยุคนี้นะฮะอยากทานอะไรก็ทาน วันนี้ก็ฝนฟ้าก็ปล่อยๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนซึ่งร้อนมาหลายวันแล้ว อ่ะเรามา กินกันเลยครับ อ่ะ คุณทิพย์กินเลย มีฉันไม่กิน ฉันกินไอ้นี่ โอเค
นี่อาจารย์ลอง
ระวังสำลักนะครับพริก พริกนี่เผ็ดนะเผ็ดน้อยๆนะ แต่ก็สำลัก อุ้ยโอ้ อ่า นี่แหละครับ โอเคแล้วครับ อืม ปิดไฟแล้ว
ปิดแล้วนะ โอเค
ขอขอทานก่อนนะครับ